สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการดัดสแตนเลส6 หุนนะครับ ความหนา 1.2 มิลนะครับ ด้วย แท่นดัด A9 Pro นะครับ เทคนิคคือเราต้องล็อก แป๊บจุดนี้ครับ ให้แน่น ๆ นะครับ ไม่ให้แป๊บนี้เลื่อนนะครับ ล็อกให้แน่น ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขัน ดันรางให้แน่น ๆ เลยนะครับ ดันรางให้แน่น ๆ ครับ แล้วก็โยกเบาๆครับช้าๆครับสแตนเลส6 หุนครับ 1.2 มิลครับ ดัดได้ครับ ไม่บี้แน่นอนครับถ้าแป๊บไม่เลื่อนนะครับ ล็อกแป๊บให้แน่นๆค่อยๆโยกนะครับ จับปลายๆครับจะได้เบาแรง ค่อยๆโยกนะครับ ค่อยๆโยกครับเบาๆครับ ต้องการกี่องศาสามารถ ล็อกแป๊บตัวนี้ได้เลยนะครับ ต้องการ ขนาดเท่าไหร่นะครับ ล็อกตัวปรับระยะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งองศาการดัดครับ แล้วก็คลายออกครับสแตนเลส6 หุน 1.2 มิล ดัดได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ล็อกแป๊บให้แน่นนะครับ ให้แป๊บเลื่อน แล้วคลายออกสแตนเลส 1.2 มิลครับ ขนาด6 หุนครับ โค้งสวยครับ รับรองได้ครับ ไม่บี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ